โยโย่หวัดดีครับไฮโย วันนี้พาไปเที่ยวอีกแล้ว นี่ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม แล้วเรามี flight เที่ยงคืน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะพาไปที่ไหน เรามาถึงเซบูเลยครับเพื่อนๆนี่วันนี้จะพามาเที่ยวเซบูกันนะครับ ประเทศฟิลิปปินส์นะ วันนี้อากาศดีนะฮะ แดดแรงมากเลย เดี๋ยวเราไปนั่งรถกันต่อนะ ยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวไปโรงแรมกันต่อ พามาดำน้ำนะครับ วันนี้จะไปดูปลาซาดีนกัน
เราจับมากินสักสองตัวได้ไหม ขอกินปลาซาดีนสองตัว
เซเว่นมีขาย ตอนนี้ก็รอสมาชิกให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ พาไปเลยนะ เรือที่นี่เขาเรียกว่าเรืออะไรเนี่ย เรือสองแง่งอ่ะ เรือสองแง่งอ่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดำน้ำกัน เราก็จะลง กันตรงนี้เลยนะฮะ นึกว่าจะลงไกล เราลงเล่นกันตรงนี้เลย กิจกรรมต่อไปของวันนี้คือเราจะไป ล่องน้ำตกล่องแก่งเล่นน้ำกันนะครับ นี่อุปกรณ์พร้อม safety นะ ตอนนี้เดี๋ยวก็เรารอรถมารับกันก่อนนะ รถเหมือนจะแบบ รถเจ๋งอะ <laughs> แล้วรถของเราก็มาแล้ว ดู อย่างเท่ นี่คือรถที่เราจะขึ้นไปเล่นกันวันนี้นะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเริ่มเดินแล้วนะครับผม อันนี้คือทางลงไปข้างล่างนะครับ เราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครึ่งชั่วโมง ดูโอ้โห
เป็นไงเป็นไง
อย่าพึบนะ
มา
เป็นไง
อย่าพึบนะอย่าพึ
แล้วครับมาแล้วครับ
เป็นไงฮะโปรอันนั้นคือโปร
บนะ
โชว์วิ่ง trail แล้วหนึ่ง เอาไปเลย
ถ้าเจ็บแล้วทีเดียวโดดนี่เจ็บเลย <laughs> เจ็บยาวเลยนะ
โปรแปะ
เพื่อนเรามาถึงด่านแรกแล้ว
แล้ว
นี่
เราจะมีด่านที่สองอีกเหรอคะ
นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะเริ่มโดดกันตั้งแต่จุดนี้ไปนะครับ ที่นี่นะครับ เราได้แบบ ลงเล่นน้ำตลอดทางเลย วันนี้สนุกมากเลยครับผม โดดจนเปื่อยนะ โดดหนำใจมาก วันนี้ก็จบทริปของวันนี้แล้วนะครับผม adventure เล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีอีกกิจกรรมหนึ่ง มาดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกัน Morning ครับเพื่อน วันนี้จะพามาดูฉลามวาฬนะเนี่ย
ฟื้นแล้ว
Priority numbers L6,
มาแต่เช้าเลยแบบ
L7, L8,
เช้าเลยนอนไม่หยุดเลย
L9, L10. Please proceed to life jacket area for boarding.
อะไร นอนอะไรนอนอะไรนอน
อาการของคนอ่อนแอ
เพื่อนดูข้างหลังนะ เดี๋ยวเราจะลงไปแต่ไปดูฉลามวาฬนะฮะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยว
Please proceed to life jacket area for boarding.
อันนี้คือเรือที่เราจะลงเช้านี้นะ เห็นไหม เราลงเรือเขาเนี่ย เขาเรียกว่าเรืออะไรไม่รู้กำลังจะออกนะเพื่อน
เรียกว่าเรืออะไรนะฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้วค่ะฟื้นมาปุ๊บไอ้นี่เลย
โอเคเพื่อนเราจะไปหาน้องวาฬกันนะวันนี้ อยากรู้ไหมว่าใกล้ขนาดไหน
ใกล้ใกล้จุ่มจุ่มจุ่มตัวบนลงมา
ใกล้มาก โอ้ สุดยอดเลยเพื่อน
ดูดิ
ถามว่าทำไมถึงยอมตื่นเช้านะ คิวยาวมาก ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตกกันต่อนะฮะน้ำเย็นมากแล้วแบบ เชี่ย น้ำเย็นมาก เยอะมาก นะไปแล้วเอา ว้าว